ครับใน CyberSafeBrowsing episode นี้ครับเราจะมาทำความรู้จักเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับฟีเจอร์ Password Manager ของ GoogleChrome นะครับ นอกจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วใน episode ที่แล้วว่ามันสามารถที่จะช่วยเราเนี่ยในการจัดการรหัสผ่านได้นะครับ บันทึกรหัสผ่านได้นะครับ ในวันนี้ครับอีกหนึ่งความสามารถของตัว Password Manager บน GoogleChrome ครับคือการที่จะช่วยเราเนี่ยสร้างรหัสผ่านอย่างรัดกุมนะครับทำอย่างไรนะครับในวันนี้ครับผมอยู่ในหน้าจอของการลงทะเบียนนะครับ เว็บไซต์สถาบันวิชาการความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะครับ ผมก็สมัครสมาชิกปกตินะครับ เมื่อมาถึง field ที่เป็นเรื่องของรหัสผ่านเนี่ย เราจะตั้งเองก็ได้นะครับ ตามคำแนะนำที่เขาได้ขึ้นมาในหน้าจอลงทะเบียนนี้นะครับ แต่เราจะใช้ตัว Google Password Manager นะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่าแนะนำรหัสผ่านที่รัดกุมตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คลิกเข้าไปปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีรหัสผ่านขึ้นมานะครับแล้วทีนี้เราสามารถคลิกได้เลยนะครับผมปึ๊บ เมื่อเราดูครับ รหัสผ่านนี้ครับจะประกอบไปด้วยตัวเลขนะครับ ตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กอักขระพิเศษ ตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีความยาวประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ย รหัสผ่าน ที่รัดกุมตรงนี้นะครับ โอเค มันอาจจะดูแบบจำยากเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้นะครับ เราก็ใช้นะครับตัว Password Manager นี้เนี่ยเป็นเบราว์เซอร์ที่ลงทะเบียนด้วย Account ของเราเองเนาะจดจำไว้ก็ได้นะครับ อันนี้แนะนำในกรณีที่เป็นเครื่องตัวเอง แล้วก็เป็นเบราว์เซอร์ของตัวเองนะครับ ซึ่งมีการ จัดการเรื่องของ security ได้อย่างเพียงพอนะครับ ต่อมานะครับ ทีนี้ Password Manager เนี่ยตั้งรหัสผ่านให้เราละนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันเพิ่มเติมนะครับ ว่ารหัสผ่านที่รัดกุมนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ สำหรับรหัสผ่านที่รัดกุมนะครับ รหัสผ่านที่รัดกุมเนี่ยมันมีอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลย รหัสผ่านคืออะไรก่อนนะครับ รหัสผ่านคือชุดข้อมูลครับที่ใช้ประกอบการยืนยันตัวตนเข้าสู่ระบบเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆนะครับ หรือเพื่อเข้าถึงฐานข้อมูลต่างๆนะครับ โดยรหัสผ่านเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยตัวเลขตัวอักษรหรือสัญลักษณ์พิเศษก็ได้นะครับ นี่ครับเรามาดูครับ 5 วิธีในการตั้งรหัสผ่านให้รัดกุมนะครับ วิธีแรกครับ จำนวนความยาวของรหัสผ่านครับ เมื่อก่อนเราอาจจะเคยได้ยินว่า8ตัวขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องยกระดับขึ้นมานะครับ ประมาณ 12-16 ตัวอักษรนะครับ ในเรื่องของรหัสผ่านของเรานะครับซึ่งเมื่อกี้ตัว Password Manager แนะนำให้เราเนี่ยก็ค่อนข้างยาวเลยนะครับ ต่อมาครับ นอกจากจะยาวแล้วเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กในภาษาอังกฤษนะครับ ตัวเลข 1-9 แล้วก็อักขระพิเศษ นะครับหลายคนอาจจะงงว่าอักขระพิเศษคืออะไรนะครับ คือพวกเครื่องหมายแฮชแท็กเครื่องหมาย sharp เครื่องหมาย dollar sign at sign เครื่องหมายตกใจต่างๆนะครับ ต่อมาครับในรหัสผ่านที่เราตั้งเนี่ยในกรณีที่เราตั้งเองเนาะไม่ควรที่จะใส่ข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัวเรา ซึ่งคาดเดาได้ง่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เบอร์โทรศัพท์นะครับแน่นอนมีหลายคนรู้เบอร์เราอยู่แล้วนะครับเขาก็แค่สุ่มเป็นเบอร์เรา แล้วก็อาจจะเข้าสู่ระบบได้เลยก็ได้หากเราว่าเราใช้รหัสผ่านเป็นเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียว นะครับ หรือวันเดือนปีเกิดนะครับ ชื่อนามสกุล สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเป็นข้อมูลที่บ่งบอกถึงตัวเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถเดาได้อย่างง่ายนะครับ ไม่ควรนำมาใช้เป็นรหัสผ่าน หรือไม่ควรนำมาประกอบอยู่ในรหัสผ่านด้วยซ้ำนะครับ อันที่ 4 ครับ แน่นอนว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีกันหลาย ๆ Account หลาย ๆ บัญชีนะครับยกตัวอย่างเช่น Facebook Line ระบบที่ทำงานระบบ Office ต่าง ๆ นะครับ เราไม่ควรที่จะใช้รหัสผ่านเดียวกันในทุกระบบนะครับ ซึ่งอันตรายมากนะครับ ถ้าหากว่ารหัสใดเนี่ยถูกหลุดไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าถึงได้ทุกระบบเลยถ้าหากว่าเราใช้รหัสซ้ำกันทุก ๆ ระบบนะครับ อันนี้อันตรายมากนะครับ และอันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 5 การตั้งรหัสผ่านอย่างรัดกุมเนี่ยเราสามารถใช้ Password Manager หรือเครื่องมือจัดการรหัสผ่านเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการตรงนี้ได้นะครับ อย่างที่เราได้เรียนรู้ไป และที่เรียนรู้ไปเมื่อต้นคลิปในเรื่องของการใช้ตัว Google Password Manager เข้ามาช่วยในการตั้งรหัสผ่านนะครับ ซึ่งมันก็จะช่วยอะไรบ้างครับ ก็คือเพื่อช่วยสร้างรหัสผ่านนะครับ จัดการและบันทึกรหัสผ่านและสุดท้ายก็คือการตรวจสอบความปลอดภัยของรหัสผ่านให้เราได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งรหัสใช้ Google Password Manager และ 5 วิธีในการตั้งรหัสผ่านอย่างรัดกุมและปลอดภัยบนโลกไซเบอร์ในวันนี้ครับ สวัสดีครับ